สวัสดีค่ะครูกรนะคะ นางสาวรัตนากรสิตวงศ์ค่ะ จบมาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ เอกทัศนศิลป์ศิลปะไทยค่ะ
สวัสดีค่ะครูกี้ค่ะ นางสาวโกชกรบิชวลิตจบจากมหาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะ สาขาศิลปศึกษาค่ะพวกเราเป็นครูศิลปะค่ะ
พวกเราเป็นครูศิลปะค่ะ
ศิลปะหมายถึงความสวยงาม ความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการค่ะ
ค่ะศิลปะนะคะก็จะหมายถึงรูปทรงทางธรรมชาตินะคะ เราจะสังเกตได้รอบตัวเรานะคะ เช่น ต้นไม้ ก้อนเมฆหรือว่ารูปทรงตึกต่างๆเราก็นับได้ว่าเป็นศิลปะเหมือนกันค่ะ
ล้วนแล้วเป็นศิลปะที่สวยงามทั้งนั้นเลยค่ะ
โรงเรียนนี้ก็จะเป็นโรงเรียนที่เกี่ยวกับฝึกทักษะเกี่ยวกับด้านดนตรีศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็จะสอดคล้องกันนะคะ ระหว่างศิลปะดนตรีแล้วก็วิชาการต่างๆนะคะ ก็จะได้ทั้งความเพลิดเพลินสนุกสนานค่ะ
การที่เรามีดนตรีประกอบกับงานศิลปะจะทำให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะในระดับอนุบาลนะคะ ของเราก็จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะมีให้นักเรียนสอนปั้น สอนสร้างเสริมกิจกรรมนะคะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์อาจจะเป็นการปะติดร่วมด้วยค่ะ
ในระดับประถมนะคะ เราก็จะเน้นเนื้อหาสาระมากกว่า จะเพิ่มความคิดสร้างสรรค์จินตนาการให้กับเด็ก
ระดับอนุบาลค่ะ ก็จะมีเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้นักเรียนนะคะ เพราะว่านักเรียนยังไม่สามารถจะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ได้เองค่ะ อาทิเช่น พวกกรรไกรกระดาษนะคะ จะเป็นของมีคมค่ะ เราก็ต้องเตรียมให้น้องๆก่อนค่ะ
ค่ะในระดับประถมนะคะ ที่เราเพิ่มมากขึ้นก็คือ ให้เด็กรู้จักอุปกรณ์เอง ให้เด็กรู้จักการใช้อุปกรณ์ในการคิดสร้างสรรค์ค่ะ
ก็จะมีสมาธิมากขึ้น มีความรู้สร้างสรรค์จินตนาการนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคต่างๆค่ะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ค่ะ
จะได้รู้จักการใช้อุปกรณ์ การวางแผนงาน การทำงานศิลปะค่ะ ในทุกวิชาเราสามารถนำศิลปะเข้าไปสอดแทรกได้หมด ไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาไทย การเล่านิทาน เราจะสามารถให้เด็กมาปั้นงาน ปั้นเป็นรูปการ์ตูนนิทานต่างๆได้ค่ะ
เป็นการจำแนกของหมวดหมู่ได้นะคะ ก็จะเป็นพวกสีหรือว่ารูปทรงต่างๆนะคะสำหรับหลักสูตรการสอนของปฐมวัยนะคะ ก็จะเป็นของหลักสูตรพ.ศ. 2560 ค่ะ
ส่วนหลักสูตรของประถมนะคะ จะเป็นหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานปี 51 ปรับปรุงปี 60 ค่ะ กิจกรรมที่ใช้ในการสอนนะคะ ก็จะเป็นสื่อเกม เช่นอะไรดีคะครูกร
ค่ะ ก็จะมีของลูกบอลนะคะ เราก็จะประดิษฐ์ลูกบอลขึ้นมานะคะ ลูกใหญ่ๆ แล้วก็จะให้เด็กล้อมวงเป็นวงกลมนะคะ ก็จะช่วยกันกลิ้ง แต่ว่าตรงกลิ้งเราจะเทสีลงนะคะ ก็จะให้สีผสมผสานกัน ก็จะเกิดทักษะจินตนาการอีกแบบหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับชั้นอนุบาลนะคะ บรรยากาศในห้องเรียนก็จะเป็นเกี่ยวกับเน้นในการเรื่องของประดิษฐ์นะคะ อาจจะเป็นประดิษฐ์การปั้นหรือว่าการปะติด หรือว่าการใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เข้ามาช่วยเสริมสร้างจินตนาการให้เด็กๆค่ะ
ส่วนประถมนะคะ ความแตกต่างของมันก็จะอยู่ที่อุปกรณ์ค่ะ เราจะมีอุปกรณ์ให้เด็กๆมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานปั้น เราจะใช้ดินที่เป็นดินจริงๆ เพื่อเด็กจะได้มีความรู้สึกว่าเขาได้ปั้นในสิ่งที่เขาอยากปั้นจริงๆค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนการทำงานแต่ละเทคนิคนะคะ ก็จะแตกต่างกันค่ะ เช่น การวาดนะคะ เราก็จะมีการร่างดินสอก่อนนะคะ จะเกิดรูป2มิติค่ะ ก็จะใช้สีเข้ามาเป็นส่วนร่วมค่ะ
ส่วนงานปั้นนะคะก็จะเป็นรูปทรงแบบมีมิติสามารถมองเห็นได้ทั้งรอบด้าน เช่นงานปั้นดินน้ำมัน เราสามารถปั้นให้เป็นเกิดเป็นรูปภาพจินตนาการต่างๆได้ค่ะ
สำหรับโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีดนตรีเข้ามาเป็นส่วนร่วมค่ะ ก็คือกิจกรรมก่อนเข้าห้องเรียนนะคะ เราก็จะให้เด็กๆร้องเพลงค่ะ ค่ะสำหรับผลงานนะคะของน้องๆ ทางโรงเรียนก็จะให้เอากลับบ้านได้เลยค่ะ ส่วนบางชิ้นนะคะ ก็จะเก็บไว้ค่ะ ไว้จัดแสดงนิทรรศการในการจบภาคเรียนค่ะ
ส่วนน้องๆคนไหนนะคะที่อยากเรียนศิลปะแบบสนุกๆ ไม่ว่าจะงานปั้น งานวาด งานประดิษฐ์ มาเจอกับเราสองคนได้ค่ะ
ที่โรงเรียนอนุบาล Mark for Future นะคะ กับครูกรและ
คุกกี้ค่ะ บ๊ายบาย